ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและ ช่วยคนให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เลาตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เวลาประมาณ 5:40 น.ถึง 8 นาฬิกา วันนี้วันพุธที่ 21 กรกฎาคม 2564 เป็นค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์โดย มูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมทั่วโลกสานพลังกันนะ อ้าวท่านใดสนใจเนื้อหาสาระก็ติดตามกันได้นะ อุณหภูมิภูผาฟ้าน้ำเช้านี้ 21 องศาเซลเซียส นะพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษบนโต๊ะบรรยายนี้ ก็มียอดฟักทองชัยยามังกรหยกจากแปลงพ้นทุกบน มะม่วงทองดำหัวมังกรหยก ลำไย จากจิตอาสาลำพูนจันทบุรีตาแฉะก็คราวนี้แหละนะ ลำไยลำไยลำไย ตาแฉะคราวนี้แหละ นะอ้าวทำไมตาแฉะล่ะลำไย ฮะ กินมากเลย <laughs> กินมากก็ตาแฉะแล้วนะลำไยลำไยแล้วนะกินให้พอดีกินให้พอดี <laughs> กินพอดีก็ดีกินมากตาแฉะ แพรวแดงยอดน้ำเต้าจากแปลงฉันทะ เห็ดนางฟ้าจากสวนร่มบุญนครปฐมนะอ้าวนะ ก็ ช่วยกันทำนะพืชพันธุ์ธัญญาหารไร้สารพิษช่วยกันทำช่วยกันกินอย่างเป็นประโยชน์ต่อชีวิตนะแล้วก็แบ่งปันเกื้อกูลกัน นะชีวิตก็อยู่รอดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะ นี่แหละนะอาหารที่เป็นรูปธรรม ในขณะเดียวกันเราก็พัฒนาอาหารที่เป็นนามธรรมไปพร้อมๆกัน นะเป็นอาหารที่ พาตนพ้นทุกข์ทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะเรียนรู้ควบคู่กันไป ปฏิบัติควบคู่กันไป ก็จะเป็นประโยชน์สุขที่สุดต่อเราและมนุษยชาตินะ มาเรียนรู้ธรรมะกันวันนี้จะพา เรียนรู้ธรรมะที่ลึกซึ้งที่มีคุณค่ามีประโยชน์ต่อชีวิตนะเหลี่ยมมุมหนึ่งตั้งใจฟังดีๆนะ โดยเฉพาะเหลี่ยมมุมเรื่องความโกรธความอาฆาตพยาบาทนะ ความอาฆาตพยาบาทความโกรธเกลียดความไม่พอใจไม่ชอบใจเนี่ยโอ้ยมันพาชีวิตมนุษย์ทุกข์จริงๆเลยนะ โอ้อาจารย์ก็เห็นคนในโลก แม้แต่มาปฏิบัติธรรมนี่ก็ไม่ใช่จะหมดง่ายๆนะเชื่อไหม โอ้โหความอาฆาตพยาบาทเนี่ยมันไม่ใช่จะหมดง่ายๆนะ <coughs> มันพาทุกข์จริงๆเลยและเป็นสิ่งแรกที่ต้องเอาออกเลยนะ จริงๆทุกข์นี่มันมีสองอย่างหลักๆนะ ทุกข์มีแค่สองอย่างหลักๆเท่านั้นแหละนะ ทุกข์ที่เห็นง่ายกับทุกข์ที่เห็นยาก ทุกข์ที่เห็นง่ายที่ต้องกำจัดออกก็คือความอาฆาตพยาบาทเนี่ยนะ ความชิงชังรังเกียจนะอาฆาตพยาบาทไม่ชอบใจไม่พอใจที่มันไม่ได้สมใจเนี่ยมันจะเห็นได้ง่ายเลยนะ อันนี้นี่มันควรกำจัดก่อนเพื่อนเลย นี่เป็นทุกข์ที่ต้องกำจัดออกก่อนเพื่อน ส่วนทุกข์อีกอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องของ มันได้สมใจเนี่ยอันนี้ดูยากยากนะ มันได้สมใจอยากสมใจกิเลสเนี่ยอันนี้โอ้โห ทุกข์อันนี้เนียนยากถ้าไม่มีปัญญาจริงๆนี่ยากที่จะเลิกได้ มันจะต้องรอให้เสพสมใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเกิดทุกข์ที่ไม่อยากได้เช่น ได้กินของอร่อยสมใจอย่างเงี้ยกินไปเรื่อยไปเรื่อยมันยังไม่เกิดโรคเกิดภัยยังไม่เกิดความเดือดร้อนนี่ยังไม่ทุกข์นะเชื่อไหมมันยังโอ้ยสุขโอ้ยชื่นใจอยู่งั้นน่ะ จนวันใดวันหนึ่งเป็นโรคเป็นภัยขึ้นมานั่นแหละ เป็นโรคเป็นภัยหรือมีความเดือดร้อนต่างๆแล้วก็ทุกข์ไม่อยากได้ความเดือดร้อนอันนั้น แล้วก็ไม่ใช่ว่า จะมาแก้ถูกเหตุนะก็ยังหลงทางไปรักษาโรคที่ปลายเหตุอยู่งั้นน่ะหรือไปแก้ความเดือดร้อนที่ปลายเหตุอยู่งั้นน่ะ ยังจะหลงอีกนานกว่าจะรู้ว่ามันเป็นเพราะกินของอร่อยเนี่ย มันติดของอร่อยนะที่มีพิษเนี่ยนะติดสุขลวงในของกินเนี่ยกว่าจะมารู้ว่าตรงนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะ หรือติดดีเรื่องไหนเรื่องไหนโอ้ได้ดีสมใจนี่คุณเลิกเลยอย่าไปพูดกับเขาว่าต้องฝึกวางดีนี่เลิกเลยเลิกเลยอย่าไปพูดกับเขา พูดกันไม่รู้เรื่องหรอกถูกด่าด้วยสินะ พูดไม่รู้เรื่องหรอก เดี๋ยวจะถูกด่าด้วยถูกแหมถูกโกรธเกลียดเอาด้วยถูกงอนเอาด้วยสิ ดีทำไมไม่เอาดีจะตายนะ ก็มันดีจะตายนั่นแหละมันถึงต้องแก้นั่นนะจะให้เขาตั้งศีลมาควบคุมให้พอเหมาะเขาไม่เอานะ ยิ่งตอนเขามีอำนาจบังคับให้คนอื่นทำดีดังใจหมาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเอ้ยจะให้เขาวางดีเนี่ยคุณว่าเขาจะเอาไหมไม่มีทางหรอกเขาก็ใช้อำนาจเขาบังคับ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  เขาก็บังคับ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 อย่างนั้นแหละไม่มีทางหรอก จะเห็นใจคนอื่นนะไม่มีทางหรอก ไม่มีทางหรอก ทั้งที่คนอื่นก็ไม่ได้อยากทำตามหรอกแต่ก็ต้องทำอ่ะมัน ตัวเองมีอำนาจบังคับเขาอ่ะนะ อย่างนี้เป็นต้นนะทั้งที่เขาก็ยังโมโหบางทีเขาก็มีธุระอย่างอื่นมีอะไรอย่างอื่น นะที่เขาจะทำก็เป็นสิ่งดีๆที่เขาจะต้องทำแง่นั้นเชิงนี้ นะแต่เขาก็ต้องมาตอบสนองตัวเองเพราะว่าตัวเองมีอำนาจมีกำลังบังคับ ก็เป็นอย่างนั้น ไม่ได้เห็นทุกข์ง่ายๆหรอก จนกว่าจะมีวิบากโอ้โหเปี้ยงเข้ามา สักอย่างใดอย่างหนึ่งโอ้โหวันใดวันหนึ่งไม่ได้สมใจอยากแล้วก็ทุกข์มากๆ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 กันเลย โอ้ถึงกระนั้นนะไม่ใช่จะมาแก้ที่ต้นเหตุนั่นนะว่าความอยากของตัวเองอ่ะไม่ใช่นั่นนะไม่ใช่นั่นน่ะ ไม่ใช่นั่นน่ะไปแก้ที่คนอื่นเขานั่นน่ะบีบคอคนอื่นให้เขาแก้นั่นน่ะ โอ้โห มันกว่าจะเห็นต้นเหตุเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ มันยากจริงๆเลย พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าโอ้โหธรรมวินัยนี้ที่จะบรรลุธรรมเนี่ย มันยากจริงๆคัมภีราลึกซึ้ง ทุตสาเห็นตามได้ยากทุรนุโพธารู้ตามได้ยาก การจะรู้ทางพ้นทุกข์เนี่ยมันช่างยากแสนยาก ปฏิบัติได้แสนยากข้ามได้แสนยาก พูดแล้วพูดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนี่ก็ไม่ใช่จะเข้าใจง่ายๆนะ มันยากแสนยากจริงๆอาจารย์นี่ซาบซึ้งจริงๆอาจารย์ว่าอาจารย์เก่งแล้วนะอธิบายธรรมะนี่ว่าเก่งแล้วนะ ไม่มีใครชมก็ชมตัวเองนะ ว่าอธิบายง่ายแล้วนะนี่ว่าอธิบายง่ายแล้วนะเนี่ย เชื่อไหมคนมาฟังยังมีคนไม่บรรลุธรรมเนี่ยเชื่อไหมเนี่ยนะ ก็บรรลุไปเป็นลำดับอยู่ที่มันไม่บรรลุมันก็ยังไม่บรรลุอยู่เนี่ยนะ บางคนก็ไม่บรรลุอะไรเลยนะฟังแล้วไม่รู้เรื่องเลยว่าอธิบายง่ายแล้วนะอาจารย์ก็ว่าเป็นคนหนึ่งที่อธิบายธรรมะเข้าใจง่ายนะ เข้าใจง่ายที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยนะ เป็นผู้หนึ่งที่อธิบายธรรมะเข้าใจง่ายที่สุดในโลกเลยนะ ขณะนั้นยังมีคนฟังไม่รู้เรื่องเลยแม้แอะเดียวก็ยังมี หรือผู้ที่ฟังรู้เรื่องก็ ทำได้เป็นลำดับลำดับไปก็มีนะแต่ยังไม่บรรลุทั้งหมดยังไม่ เข้าใจแจ่มแจ้งทั้งหมดนะให้มันพ้นทุกข์ไปทั้งหมดทุกอันเนี่ยก็ยังมีนะคนที่ยังไม่พ้นทุกข์ทั้งหมดทุกอัน โอ้ว่าอธิบายง่ายเงี้ย ยังไม่ได้พ้นทุกข์ง่ายๆ ยากจริงๆอาจารย์เชื่อพระพุทธเจ้าและเชื่อแล้วพะยาค่ะเชื่อแล้วพะยาค่ะ โอ้มัน พาคนพ้นทุกข์เนี่ยมันยากแสนยากเนาะนอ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  มันยากแสนยากจริงๆเนาะ เป็นกิจที่ยากแสนยากจริงๆนะอ้าวยากยังไงก็ไม่ท้อ ไม่ท้อไม่ถอย นะเอาสอนต่อไป นะคงได้สักวันละวะ นะ ได้น้อยหนึ่งก็เอา ได้น้อยหนึ่งก็เอา นะได้คนเดียวก็เอาคนเดียวก็ได้น้อยหนึ่งก็เอานะ ได้ทีละน้อยทีละน้อยก็เอา มันยากจริงๆนะ มันยากจริงๆมันโอ้โหอวิชชามีจริงในโลก แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสเลยประพฤติปฏิบัติ จะให้พ้นทุกข์นี่ยากแสนยากเลยข้ามได้แสนยาก ยากแสนยากเลยคัมภีราลึกซึ้ง ทุตสาเห็นตามได้ยาก จะ รู้จะเห็นเนี่ย จะเข้าใจยาก นะจะเห็นตามก็ได้ยากเห็นคือเข้าใจจะเข้าใจก็ได้ยาก ทุรนุโพธารู้ตามได้ยากรู้ตามคือได้สภาวะเลยมันยาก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  เห็นนี่เข้าใจคำว่าเห็น เห็นนี่แปลว่าเข้าใจจะเข้าใจนี่ก็ยาก ทุรนุโพธารู้ตามได้ยากมันทุรกันดารเหลือเกิน จะได้โพธาโพธินี่มันทุรกันดารเหลือเกินเนาะ มันทุรกันดารเหลือเกินเนาะรู้จักไหมทุรกันดารน่ะ มันง่ายหรือมันยากอะทุรกันดารน่ะ มันยากมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆยากเย็นแสนเข็ญจริงๆ จะปฏิบัติให้ได้รู้ตามเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็ญจริงๆ แต่ได้แล้วสันตานะสงบ สงบสุขจริงๆและยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่จริงๆ ถ้าได้แล้วนี่โอ้โห รู้เงี้ยตั้งนานปะโถเอ้ยทำไมไม่เอาตั้งนานวะ มันไม่เอาตั้งนานก็มันไม่รู้นั่นแหละ มันยังเข้าไม่ถึง โอ้โหจะเข้าถึงนี่ก็ยากได้แล้วโหสันตาสันติโหสุดยอดแห่งความสงบสุข สงบจากทุกข์จากชั่วทั้งหลายทั้งปวงโอ้มีแต่สุขแท้ๆดีแท้ๆโอ้ยรู้อย่างเงี้ยเอาตั้งนานไม่มีเงื่อนไขที่ทำให้ใจเป็นทุกข์เลยสันตาสงบปณีตาประณีต โอ้โห ประณีตจริงๆประณีตคือพ่อครูก็แปลว่าพ้นทุกข์ไปเป็นลำดับลำดับได้นิพพานไปเป็นลำดับลำดับมันมีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลาย มันจะมีเบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายจริงๆจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้โพธิสัตว์ที่ยังไม่เก่งเท่าไหร่นี่นะมาสอนเนี่ยจะบอกให้คุณเอ้ยท่านจะสอนแต่ไอ้ที่สูงๆนั่นนะ แล้วก็ไม่ไต่ลำดับให้เรานะ ท่านก็ว่ามันคิดอย่างนี้มันก็พ้นทุกข์แล้วทำไมคุณยังไม่คิดเอาอย่างนี้อีกนะ ว่าแล้วก็บีบคอคนให้พ้นทุกข์เราก็ไม่รู้เรื่องนะ แต่ก็จะสอนแต่สูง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  แต่ก็ไม่ไล่เบื้องต้นท่ามกลางบั้นปลายเพราะท่านแค่คิดอย่างนั้นท่านก็พ้นทุกข์แล้วไงถ้ามีภูมิเก่ามาไงแค่คิดน้อยหนึ่งหรือว่าคิดประเด็นหนึ่งท่านก็พ้นทุกข์แล้ว เวลาท่านสอนท่านก็สอนเอาแต่ที่ท่านคิด ไอ้นิดเดียวที่ท่านพ้นทุกข์นะแต่ว่าท่านก็ไม่ไต่ลำดับให้ ท่านยังไม่เก๋านะพูดก็พูดนะโพธิสัตว์ยังไม่เก่งนี่ยังไม่เก๋าเท่าไหร่นะ ยังไม่เก๋าเท่าไหร่นะท่านก็จะ โน่นนะเอาสูงๆมาอธิบายแล้วท่านก็บรรลุคนเดียวของท่านอยู่งั้น คนอื่นก็ไม่บรรลุตามสักที ส่วนโพธิสัตว์ที่ท่านเก๋านะท่านมีประสบการณ์มากๆมากๆมากๆท่านก็จะรู้อ๋อมันอันนี้มันของเอาไว้สอนคนสูงๆแล้วนะคนที่เขา โอ้ทำได้มากแล้วพูดแค่นี้เขาก็บรรลุแล้วแต่เขายังทำได้ไม่มากเลยต้องปากเปียกปากแฉะนะต้องค่อยๆอธิบายไปตามฐานเขานะ โอ้ให้เขาเข้าใจไปเป็นลำดับอธิบายจากหยาบไปหาละเอียดจะไปอธิบายละเอียดเลยมันไม่ได้นะเขาภูมิไม่ถึงเขาไม่ได้จริงๆมันจะต้องค่อยๆไล่ไปจากหยาบไปถึงละเอียด เป็นอย่างนั้น นะอ้าวก็ฝึกไปก็จะค่อยๆได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะแม้แต่จะช่วยคนเนี่ยก็ โอ้ก็ต้องรู้มากเหมือนกันนะจึงจะช่วยได้นะรู้ว่าคนฐานต้นก็ต้องอธิบายแบบต้นหน่อยแบบ เป็นรูปธรรมหน่อยแบบหยาบๆหน่อยเป็นรูปธรรมหน่อย แล้วขยายเยอะหน่อยถ้าเขาฐานกลางก็จะอธิบายเป็นนามธรรมมากขึ้น นะแล้วก็อธิบายน้อยลงหน่อยแบบละเอียดก็ อธิบายนามธรรมมากขึ้นก็ไม่ต้องมาก ถ้าฐานเขาสูงแล้วแต่ถ้ายังไม่สูงเนี่ยโอ้โหอธิบายเข้าไปเถอะ อธิบายบนเมฆนะแต่เขายังอยู่ ใต้ดินนู่นนะ มันจะรู้เรื่องกันไหมล่ะฮะ อธิบายบนฟ้าเนี่ยนะแต่เขายังอยู่บาดาลอย่างนั้น อธิบายไปเถอะโพธิสัตว์จะตายก่อนแล้ววะ ตายไปก็ยังไม่ได้อะไรหรอก มันก็ต้องอธิบายไปให้เหมาะสมตามฐานของแต่ละฐานแต่ละฐาน ก็ว่ากันไป โอ้อาจารย์ซาบซึ้งจริงๆเลยนะมาช่วยคนให้พ้นทุกข์นี่ซาบซึ้งจริงๆเลย